อาจารย์ฟลุกหมอดูโหราศาสตร์ไทยเจ้าของช่องโหรลักยิ้มอาจารย์พัฒน์ชี้ดวงทักษิณพฤหัสบดีตกมรณะอยู่ได้แค่คุกโรงพยาบาลวัดตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราหูเล็งลัคนาเข้าเกณฑ์ดวงแตกกรรมเก่าให้ผลเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ศัตรูปองร้ายดาวเสาร์เข้าพบอริลูกน้องหรือหุ้นส่วนหักหลังฤกษ์กลับไทยเป็นปาโลฤกษ์ซึ่งขัดกับดวง ฤกษ์ที่ทักษิณเหยียบแผ่นดินไทยคือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที เป็นภูมิปาโลฤกษ์ ภูมิแปลว่าแผ่นดินปาโลแปลว่าผู้เฝ้าผู้อารักขาแผ่นดินเป็นฤกษ์ที่นิยมเอาไว้ตั้งศาลพระภูมิเป็นฤกษ์ที่ยึดเกาะยึดมั่นไม่ถอนน่าจะแปลว่าพับสนามบุกไม่ยอมออกไปอีกแล้วจะไม่ยอมกลับอีกแล้วขอเกิดและตายบนแผ่นดินนี้ซึ่งขัดกับดวงของทักษิณเอง ทักษิณเกิดวันอังคารครั้งนี้วันที่กลับมาไทยก็เป็นวันอังคารเกิดลัคนากันโหรก็วางฤกษ์กลับไทยที่ลัคนากัน การตั้งฤกษ์แบบนี้น่าจะมีเจตนาที่จะปักหลักปักฐานกลับมาแล้วเกิดใหม่อีกครั้งตามหลักของปโลฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์ที่มั่นคงเพื่อขอเกิดและขอตายบนแผ่นดินนี้ ซึ่งสิ่งนี้ถือว่าขัดกับดวงของท่านมากดวงท่านกำลังมีปัญหาอยู่การอยู่ในโรงพยาบาลจะสามารถแก้ดวงได้ระดับหนึ่งแต่เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่ต้องระวังรวมถึงภัยจากการมีคนปองร้ายด้วย นายทักษิณเกิดวันอังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ดาวที่ส่งผลต่อดวงของนายทักษิณในช่วงนี้จะมีสี่ส่วนได้แก่พฤหัสบดีทับมรณะราหูจรทับราหูเดิมดาวเสาร์เข้าภพอริและราหูเล็งลัคนาให้ดวงแตก คือตอนนี้ดวงของทักษิณพฤหัสบดีตกมรณะดวงช้ำดาวพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของที่อยู่อาศัยและคู่ครองจึงส่งผลต่อสุขภาพของคู่ครอง เมื่อดาวพฤหัสซึ่งเป็นเรือนบ้านตกมรณะทักษิณจึงไม่ควรกลับบ้าน ดังนั้นเมื่อกลับเมืองไทยแล้วทักษิณจะอยู่ได้สามที่เท่านั้นจึงจะปลอดภัยได้แก่คุกโรงพยาบาลหรือวัดซึ่งตอนนี้ทักษิณเลือกที่จะอยู่โรงพยาบาล หลังจากวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา ราหูย้ายมาเล็งลัคนาทำให้ดวงของทักษิณแตก อีกทั้งดวงของทักษิณนั้น ดาวเสาร์เป็นปุตตะ เรือนภพปัตตนิ แปลว่าบริวาร ลูกน้อง หรือหุ้นส่วน จะหักหลัง ใช้งานไม่ได้ ไม่ได้อย่างใจ คนที่คิดว่าน่าจะใช้ได้ก็ใช้ไม่ได้ คนที่คิดว่าคุยรู้เรื่องก็จะคุยไม่รู้เรื่อง บริวารที่คิดว่าพึ่งได้ก็จะพึ่งไม่ได้ เมื่อภพปุตตะเสีย คนที่ใช้ได้ ความสามารถก็ไม่ถึง ยกตัวอย่าง เมื่อดาวเสาร์เข้าภพปุตตะ พรรคเพื่อไทยให้เศรษฐาเป็นนายก เมื่อทักษิณไหว้วานอะไรเศรษฐา อาจจะไม่ได้อย่างใจ นอกจากนั้นราหูเล็งลัคนา อาจหมายถึงการไม่เป็นไปตามสัญญา การที่พรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติโหวตให้เศรษฐาเป็นนายก น่าจะมีข้อตกลงบางอย่าง ซึ่งสัญญาตัวนี้ถ้าพ้นระยะเวลาหนึ่งปีไปแล้วอาจจะมีปัญหาได้ ราหูย้ายครั้งนี้ ทักษิณจะโดนเหมือนพิธา แต่จะโดนหนักกว่า เพราะดวงของทักษิณนั้น พระราหูอยู่ในเรือนของราศีมีนอยู่แล้ว เมื่อพระราหูจรย้ายราศีเข้ามาเจอกับพระราหูในราศีมีน จึงเข้าเกณฑ์ศัตรูจะปองร้าย กรรมเก่าจะให้ผล เพราะฉะนั้นต้องระวังสุขภาพให้ดี ไม่เช่นนั้นอาการหลายๆอย่าง ที่เป็นโรคชราอันเกิดจากอายุจะกำเริบได้ เวลาราหูทับราหู ถ้าไม่ใช่คนปองร้าย ก็จะเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ อยู่ดีๆก็กำเริบขึ้นมา แบบไม่มีที่มาที่ไป เหมือนดวงคุณแตงโมภัทรธิดา ก็โดนเกณฑ์นี้ แต่หลักๆสำหรับทักษิณ เรื่องสุขภาพอันตรายที่สุด ดวงทักษิณยังไม่ขึ้น ต้องอีกสองปีเป็นอย่างน้อย ซึ่งในช่วงสองปีนี้จะหฤโหด เรียกว่าเป็นช่วงตกสุดในชีวิต เท่าที่ท่านเคยเจอมา